เอาสิทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Line Rangers กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่ในกับซีรีส์แห่งการรีวิวกันอีกครั้งนะครับแล้วตัวที่ผมจะมารีวิวในรอบนี้ก็คือ ตัวทาน่าจิงซีฮ่องเต้ใน collabo ของ Ranger มหาศึกคนชนเทพซีซั่นที่3นะครับก็เป็นการ collab เป็นครั้งที่3ของตัวเกม Line Rangers กันนะครับก็รอบนี้ก็ เป็นของคู่แรกเลยนะก็คือทาน่าจิงซีฮ่องเต้นะ มาเดี๋ยวผมก็จะมาดูความสามารถแล้วก็สายและธาตุเบื้องต้นของทาน่าจิงซีฮ่องเต้กันดีกว่านะ skill แรกก็จะเป็น skill สร้าง barrier ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะทำให้ตีแม่นมากขึ้นแล้วก็ buff โล่อมตะมานะครับแล้วก็ทางด้าน skill 2ก็คือกรงเล็บมังกรไถซานะก็คือทางด้านยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 50% แล้วก็ทำให้การโจมตีกระเด็นถอยหลังนะแล้วก็สร้างความเสียหาย 4,400% นะเป็น damage ทะลุอมตะบวกลดต้านนะ ความสามารถกลุ่มก็เป็นความสามารถเพิ่มพลังโจมตีนะเรื่องยิ่งมีตัวละครที่เหมือนที่อยู่ใน collabo นี้เหมือนกันยิ่งจะทำให้ เพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นนะอ่ะ ความสามารถ hyper ก็เป็นความสามารถลอบสังหารบวกนะก็เป็นตัวที่ไม่มี combo ในรอบนี้นะ collabo นี้ก็ไม่มี combo แต่มันเป็นความสามารถลอบสังหารที่เดียวกับในรอบของซีซั่นที่2เลยนะก็ collab ครั้งที่2แหละมันก็เป็นลอบสังหารเหมือนกันนะ มาดูความสามารถ9ดาวที่จะแนะนำกันดีกว่านะทุกคนก็แนะนำก็ได้ก็คือน่าจะเป็นต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการนะก็คือไออันนี้นั่นเองนะหรือจะเป็นทางด้านพีชีพ2ก็ได้นะถ้าสุ่มได้นะ เพื่อแบบว่าจิงซีเนี่ยห้องเหมือน combo กับทางด้านลอบสังหารเลยนะออกมาฝั่งศัตรูก็ตายเมื่อตัวเองตายก็สามารถดึงฝั่งศัตรูตายไปด้วยเหมือนกันนะแต่อันนี้ก็ไม่แนะนำมากขนาดนั้นนะ นอกจากจะเจออาเนียเยอะเกินไป <laughs> นอกจากจะเจออาเนียมากเกินไปนะ พรสวรรค์ของจิงซีนะก็พรสวรรค์หลักก็คือเป็นระหว่างการต่อสู้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้การโจมตีโดยทักษะที่อยู่ศัตรูที่อยู่ไกลเกินกว่า 70% เนี่ยของระยะโจมตีของตัวเองเนี่ยไร้ผลนะ ก็คือแบบว่าระยะ ยืนประมาณ 70% เนี่ยจะทำให้ไม่มี skill เนี่ยโดนจิงซีฮ่องเต้มากยากขึ้นกว่าเดิมนะทำให้จิงซีเนี่ยยืนนานมากขึ้นนะพรสวรรค์นี้นะ พรสวรรค์อย่างอื่นก็ปกติเลย ต้านความมึนงงก็ต้าน stun นะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตก็แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังเวทโจมตีทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนะ มาดู status ก็ดีกว่า status ในเรื่องของ hyper นะ ให้พลังเวทโจมตีมาถึง2,600,000นะให้มาเยอะมากเลยนะ แล้วก็ให้เลือดมาถึง7 ล้านนะอ่ะก็ปกติแหละไหวพริบก็เลือดไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วระยะยืน300แต่แอบใกล้ไปหน่อยนะผมอยากให้มันยืนไกลมากกว่านี้นะก็เพราะว่าระยะยืนเนี้ยก็เป็นระยะยืนที่จะโดน skill ง่ายเหมือนกันนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ปกตินะเร็วนะ มาดู cooldown skill ดีกว่า cooldown skill ก็6วินาทีในของ skill 2นะเป็น skill หลักนะก็ถือว่าเร็วเลย อย่างอื่นก็ปกตินะแร่เนี่ย collabo เนี่ยใช้แร่น้อยนะจิงซีใช้แร่แค่1,500เองนะในร่างของ hyper นะ มาดูสอนใส่เกียร์กับเบื้องต้นกันดีกว่าเกียร์ช่องแรกเนี่ยผมจะแนะนำเป็นทางด้านไม้กระดาแห่งเกียรติยศนะ ช่อง2เนี่ยแนะนำแค่ชิ้นเดียวก็คือรองเท้าปีกเมฆนะช่อง3เนี่ยคุณจะติดทางด้านอะไรก็ได้นะสำหรับคนที่มีแต่เกียร์สายฟรีนะอ่ะมาทดสอบในเรื่อง damage ของจิงซีฮ่องเต้กันดีกว่าผมลืมพูดเลยว่าของจิงซีฮ่องเต้เนี่ย skill 2นะ damage ของเขาเนี่ย ไกลถึง 999 จุดเช่นเดียวกับมาซิลในรอบของปีที่แล้วเลยนะทุกคนก็ skill 2เนี่ยไกลเลยนะทุกคนดูนะ มานี่คือ skill แรก buff ปกตินะอมตะ แล้วก็ skill 2นี่ damage 999 จุดนะถ้าเป็น PVP เนี่ยโดนทั้ง map นะทุกคนถ้ามีโดนแน่นอนก็โดนทั้ง map เลยโดนทั้งแบบทุกตัวเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ถือว่ามีจุดเด่นนะมีจุดขายของตัวมันเองเลยนะ นี่ ก็ถือว่า ด่านนี้ก็สามารถชนะได้อย่างชิวๆนะทดสอบ damage แล้วเมื่อกี้ก็นัดเดียวตายนะปกติของตัวสายทำ damage อยู่แล้วถ้าตัวมันทำ damage เนี่ยมันก็ต้องแบบใส่อัปเกรดธาตุไปเนี่ยมันก็ต้องทีเดียวตายนะแต่ถ้าอัปเกรดธาตุไปทีเดียวไม่ตายก็ถือว่า damage ของตัวนั้นเนี่ยอาจจะพึ่ง damage ยากนิดหนึ่งนะมาทดสอบในด่านนี้ดีกว่า ที่จริงไม่ต้องทดสอบอะไรมากอยู่แล้วเพราะ damage ของจิงซีฮ่องเต้เนี่ยมัน damage 999 จุดนะปกติด่านนี้ผมได้ทดสอบไปเรื่องของว่า skill แต่ละ skill ของตัว ranger เนี่ยมีความข้ามหรือเปล่านะแต่เนี่ยแม่ง ชนะเนี่ยมัน damage 999 จุดเห็นไหมโดนทั้งแถบ เห็นไหมทุกคนแต่จิงซีเนี่ยบางนะทุกคนเห็นไหมมันโดนของบอสไปดีตีเปรียบๆก็เกือบตายนะคือข้อเสียของจิงซีอย่างเดียวก็คือระยะยืนเนี่ย300เนี่ยมันใกล้ไปหน่อยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจิงซีเนี่ยมันบางมากนะปกติของสายไวพริบก็สายว่องไวอยู่แล้วมันบางอยู่แล้วนะ ต้องเน้นพึ่งหลบ skill หรือพุ่งไอตัว ranger รอบข้างนะปกติแล้วตรงเนี้ยมันเป็นตัวที่บางอยู่นะก็คือข้อเสียหลักๆเลยของชนะจิงซีฮ่องเต้นะแต่ก็มีจุดเด่นอย่างอื่นในการทำ damage แล้วก็ damage 999 จุดนะทุกคนก็มีจุดขาย มาเดี๋ยวมาทดสอบในด่านของ 444 ดีกว่ามาทดสอบ damage เลยดีกว่าทุกคน เรามีอัปเกรดธาตุแล้วนะไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนอะ อันนี้ผม เปิดได้ตัวอื่นมาเดี๋ยวผมก็เอามารีวิวที่หลังนะทุกคน อ่ะ buff skill แรกไป ดูวะนี่เนี่ยการ damage 909จุดนะทุกคน สองหนึ่งทีนะสองทีแตกครับบอสสองทีแตกครับในร่างของ Hyper Max นะทุกคนถ้าด้าน9ดาว Max แน่ทีเดียวตายก็เปล่าไม่รู้เลย แต่บอสตัวบอสนี้ไม่ได้บางๆนะมันถึกมากเลยนะ ถือว่าจิงซีเนี่ย damage เนี่ยน่าจะพึ่งพาได้เลยนะเช่นเดียวกับพวกตัวรอบปีที่แล้วก็เป็นของชิองกับพาวเวอร์เนี่ย ก็ถือว่า damage ใช้ได้เลยนะสำหรับจิงซีฮ่องเต้แล้วทุกคนสามารถเปิดหามาในเรื่องของการทำ damage ได้นะ ถือว่าเอามาแบกได้อยู่ไหมเอามาแบกได้อยู่นะ แต่ช่วงเนี้ย ตัวธาตุไฟมันเยอะนะ แบบอยากได้ตัวธาตุน้ำเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยโคโลโบอยากให้ตัวธาตุน้ำมาสักที damage ธาตุน้ำเนี่ย แทบไม่มีแล้วทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุน้ำสายปวดมากเป็นส่วนใหญ่นะ มาเดี๋ยวมาทดสอบใน PP กันดีกว่าทุกคนเอาตกหลีกไปแล้วแพ้3ตาติดเลย ไหนลองสู้ทีมนี้ดูนะเกียร์บอสมืดตัวแบกของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีมากนะ มา อุ้ยผมลืมเอาทางด้านชิองออกเนี่ยผมไม่ปล่อยชิองนะ เพราะชิองไม่ได้ติดเกียร์ดูกันนะทุกคนมาดูของน้าจิงซีฮ่องเต้กันดีกว่า โหแต่มันมีชิองนี่โห อ่ะแพ้ไปไปนึงขออนุญาตเอาชิองออกสักแป๊บหนึ่งนะเพราะผมขโมยเกียร์ของชิองมา กลับมาอีกครั้งนะจากที่เราเอาชิองออกจากทีมไปแล้ว มาดูรอบที่2นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่น PP แค่3ตาเท่านั้นนะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะมา ผมเอามาซิลเข้ามาแทนนะ นี่มี damage 900ถึง2ตัวอ้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้โหทีมนี้ข้อเสียเลยก็คือ ไอเนี้ยแม่งบางมาเลยครับไม่มีตัวแท้งดีๆเลยผมยังใช้นัดเด็ดของโคโลโบโคโนสบะเมื่อ2ปีที่แล้วอยู่เลย โอ้โห เหลือจะเชื่อ ผมไม่มีตัวอะไรนะไม่มีไอดีเนี้ยผมเล่นมาเกือบ3ปีแล้วมันยังไม่มีแท้งตัวดีๆออกมาให้ผมเลยอะพวกตัวแสงมืดต่างๆอะมันออกมายังไม่มีเลยยังไม่ได้สักตัวเลยผมก็ยังใช้นัดเด็ดอยู่ทุกวันนี้นะไอดี4อ่ะเมื่อกี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะ มาดูรอบสุดท้ายดีกว่าว่าอ่ะรอบสุดท้ายเดี๋ยวผมสู้ไอดีนี้ดูนะ อย่าฟัดฟัดฟัดเหวี่ยงนะ ไปครับเดี๋ยวปล่อยจิงซีออกไปรัวๆเพราะจิงซีเนี่ยมีล่อสังหารนั้นยิ่งปล่อยเยอะยิ่งทำให้ศัตรูฝั่งเขาอันนี้ไหมติดล่อสังหารแล้วเมื่อกี้ ขึ้นอยู่กับการดวงการติดด้วยนะทุกคนบางทีอาจจะติดดีมากล่อสังหารเนี่ยบางทีอาจจะติดไม่ค่อยดีโอเคมาตะให้เพื่อนๆก่อน โอเค โอเคโดนสวนอ้าว จิงซีครับ โหนี่ พูดคำเดียวว่าล่อสังหารเนี่ย แก้ทางได้กับทุกอย่างนะทุกคนแม้กระทั่งตัวเครื่องสุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถ ล่อสังหารครั้งที่2ได้นะทุกคน นี่โอ้โหโอ้แต่ดูแพ้ว่ะ เอาชิองออกไปรู้สึกว่าจะดูแพ้ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมก็ยังเอาเกียร์ไปคืนชิองเหมือนเดิมว่าชิองก็ยังผมปั้น9ดาว max ไปมันก็ยังเป็นตัวแบกของทีมนี้อยู่นะ ใครบอกว่าชิองเนี่ยผ่านปีแล้วมันจะกากแล้วทุกคน มันไม่กากนะทุกคนมันตัวมันยังเก่งอยู่นะชิองอะสำหรับคนที่ปั้น9ดาว max ไปแล้วหรือยังใช้ในปัจจุบันนะไอ้นี่หลักผมก็ยังใช้นะชิองอะมันเป็นตัว damage ธาตุไอ้ธาตุไฟค่อนข้างดีๆมันมี stun ด้วยนะเอาแต่ตอนเนี้ยทรงจะแพ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้โห มอสมืดฝั่งเขาโอ้โห เมื่อกี้โดนจิงซีฟาด โหอ่ะยอมแล้ว ก็ถือว่าไอดีเนี้ย ที่จริงแพ้ไม่ได้เป็นเพราะสาเหตุว่าจิงซีฮ่องเต้หรอกนะมันแพ้เพราะเอาชิองออกครับ <laughs> อย่างเดียวเลยเอาชิองออกไปเนี่ยทำให้ทีมของไอดีเนี้ยอ่อนขึ้นเยอะแล้วแปลว่าชิองก็ต้องกลับคืนมาที่เดิมนะ มาดูสรุปผลท้ายคลิปกันดีกว่านะว่าจิงซีฮ่องเต้เนี่ยควรจะเปิดหาหรือไม่นะทุกคนก็แนะนำนะโคโรโบของมหาศึกโคชนเทพซีซั่น3เนี่ยผมแนะนำอยู่แค่ตัวเดียวนะก็คือจิงซีฮ่องเต้นะทุกคนก็แนะนำเปิดแค่หาแค่ตัวเดียวเป็นตัวหลักๆนะหรือคุณก็สามารถหาตัวโคโรโบทุกตัวก็ได้ ตัวเนี่ยมีจุดเด่นก็คือการออกแบบนะออกแบบสร้างสวยมากเลยนะทุกคนแต่ถ้าเน้นความเก่งอย่างเดียวก็จิงซีฮ่องเต้ฮะ สำหรับผมว่าอีคู่เทพอีกคู่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวในคลิปหน้านะ ก็ไปรับชมคลิปหน้ากันดีกว่านะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก็ดีกว่านะ บ๊ายบาย